คนไทยร่วมกันตั้งชาติตั้งประเทศจนเป็นปึกแผ่นและเจริญมั่นคงซึ่งต่อกันมาช้านานแม้บางสมัยบ้านเมืองจะได้เกิดเหตุคับขันเดือดร้อนแต่เราก็ร่วมกันปฏิบัติแก้ไขด้วยสติปัญญาอันฉลาดสามารถด้วยคุณธรรมความดีและความสามัคคีปรองดองทำให้เรามีอิสรภาพและความสุขความเจริญทุกอย่างอายุยืนมาจนถึงทุกวันนี้ข้อนี้ควรเป็นสิ่งเตือนใจเราทั้งหลายผู้ร่วมอยู่ในชาติในประเทศนี้ให้มีสมานฉันท์อันมหาเหตุผลความถูกต้องและความรับผิดชอบต่อส่วนรวมอย่างจริงจังเพื่อกำจัดอคติและสร้างเสริมความเมตตาสามัคคีในกันและกันจะได้สามารถร่วมกำลังกันสร้างสรรค์จรรโลงประเทศชาติของเราให้มั่นคงเข้มแข็งเป็นแผ่นดินที่ทุกคนจะอยู่อาศัยและประกอบสัมมาอาชีพพร้อมกันร่วมกันด้วยความผาสุกร่มเย็นตลอดไปไม่มีที่สิ้นสุด พระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายชัยมงคลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยวันอังคารที่ 5 ธันวาคม 2549
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับคุณบุญธริกาเอี่ยมคงศรีและดิฉันปัจจรีสวนสินพงศ์ค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในวันนี้ดังนี้ วันนี้เวลา 9:12 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายฮาร์ชวรดันชริงลาเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลถวายคำแนะนำและข้อมูลเกี่ยวกับแผนการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองกันกัตตาสาธารณรัฐอินเดียในโอกาสนี้นายจีบาราสุบรามาเนียนรองหัวหน้าสำนักงานสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทยร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเปาลูเซซามาเรเดวอชคอนเซลุสเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปัทมาภรณ์ช้างเผือกแก่เอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลประจำประเทศไทยในโอกาสดังกล่าวด้วย จากนั้นเวลา 14:55 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารจัตุรัสจามจุรีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันทรงเปิดงานจุฬาอาสาช่วยกาชาดซึ่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับสภากาชาดไทยจัดขึ้นภายใต้แนวคิดช็อปชมชิมอิ่มความรู้โดยมีกิจกรรมและรูปแบบการจัดงานเช่นเดียวกับการจัดงานกาชาดที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเผยแพร่ความรู้และกิจกรรมการดำเนินงานด้านสาธารณกุศลในโครงการต่างๆของสภากาชาดไทยพร้อมทั้งมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกจากองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนในการนี้ทรงเยี่ยมชมและทอดพระเนตรการออกร้านของร้านค้าในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและร้านค้าต่างๆอาทิร้านศิลปาชีพ 904 ร้านจิตรลดาร้านมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยร้านมูลนิธิจุฬาภรณ์ถักร้อยสร้อยรักจัดแสดงและจำหน่ายสร้อยฝีพระหัตถ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีร้านภูฟ้าจัดจำหน่ายน้ำมะขามป้อมภูฟ้าซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายอุดมไปด้วยวิตามินซีและแร่ธาตุต่างๆรวมถึงสารต้านอนุมูลอิสระเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของโครงการจัดการของป่าอย่างยั่งยืนซึ่งช่วยสร้างอาชีพและรายได้ด้วยผลผลิตจากป่าแก่เกษตรกรทำให้เกิดการรวมกลุ่มเพื่อดูแลอนุรักษ์และหวงแหนผืนป่าจากนั้นทรงเยี่ยมชมร้านค้า 6 เหล่าทัพซึ่งจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคผลิตภัณฑ์งานฝีมือของสมาคมแม่บ้านทหารบกทหารเรือทหารอากาศร้านสมาคมแม่บ้านองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกร้านสมาคมแม่บ้านมหาดไทยและเหล่ากาชาดจังหวัดนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพกิจกรรมวิชาการการประกวดสุนทรพจน์ระดับอุดมศึกษาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีการแข่งขันตอบปัญหาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษารวมทั้งกิจกรรม CU Open House เปิดบ้านจุฬาแนะนำหลักสูตรการเรียนการสอนคณะต่างๆสำหรับผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่เวลา 10:30 น.ถึง 21 น.จนถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนี้โดยรายได้จากการจัดงานจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย
พระกรณียกิจพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารวันนี้มีดังนี้ วันนี้เวลา 10:30 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จออกแทนพระองค์ณศาลามิตราภิรมย์วังสุโขทัยทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2557 มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยมีการพิจารณาตามระเบียบวาระต่างๆอาทิการพิจารณาอนุมัติจัดสรรทุนพระราชทานต่อเนื่องในปีการศึกษา 2557 ให้กับนักเรียนทุนพระราชทานในโครงการในระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าสำหรับนักเรียนทุนรุ่นที่ 1 จนถึงรุ่นที่ 3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสายสามัญและสายอาชีพได้แก่นักเรียนทุนรุ่นที่ 4 และรุ่นที่ 5 การคัดเลือกนักเรียนทุนรุ่นที่ 6 ปีการศึกษา 2557 รวม 154 ราย นักเรียนทุนดีเด่นรุ่นที่ 3 และครูดีเด่นที่สมควรแก่การยกย่องรวม 18 ราย เพื่อเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานทุนการศึกษาและโล่เชิดชูเกียรติในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้ โดยโครงการทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเริ่มขึ้นเมื่อปี 2552 ด้วยพระราชปณิธานที่จะเสริมสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนไทยที่เรียนดีหรือมีความขยันหมั่นเพียรในการเรียนมีความประพฤติดีมีคุณธรรมมีความยากจนยากลำบากให้ได้มีโอกาสศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายต่อเนื่องไปจนจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าด้วยการสนับสนุนทุนการศึกษาโดยไม่มีภาระผูกพันต้องใช้ทุนคืน
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดน่าน วันนี้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ร้อยเอกไพบูลย์สุขเจตนีรองผู้อำนวยการกองงานพระวรชายาเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมโรงเรียนบ้านบ่อหยวกหมู่ที่ 3 ตำบลบ่อเกลือเหนืออำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านเพื่อมอบถุงยางชีพพระราชทานจำนวน 1,000 ถุงให้แก่ราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนพร้อมทั้งพระราชทานถุงยางชีพถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่จำพรรษาอีก 50 ถุงและจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พระราชทานในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารออกตรวจรักษาผู้ประสบภัยที่เจ็บป่วยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นโดยอำเภอบ่อเกลือได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มปิดทับเส้นทางการสัญจรบ้านเรือนราษฎรและพื้นที่การเกษตรพังเสียหายจำนวน 4 ตำบล 12 หมู่บ้าน
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะคะคุณบุญธริกาเอี่ยมคงศรีดิฉันปจรีสนสินพงศ์พร้อมทีมงานทุกท่านขอขอบพระคุณในการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ